ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมมา ที่ ด่านบ้านแหลมนะครับ เป็นที่รับฝากรถนะครับ ตรงนี้กว้างพอสมควรและรถที่มาจอดน่าจะเป็นรถ ที่ข้ามไปวัดกันทั้งนั้น วัดดวงครับ ค่าจอดรถที่นี่ วันละ 40 บาท การเดินทางมาครั้งนี้ มาด้วยกัน 5 คนครับ สายวัดดวง เนี่ยที่จอดรถที่ล่มเขายึดไว้หมดเลย เลยไม่มีที่จอดรถครับ รถน้ำตลาดมันใช้น้ำนี่ นี่ดูบรรยากาศนะครับ ดู ต้องใช้พาสปอร์ตเท่านั้น นักท่องเที่ยว อันนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถอีกชั้นหนึ่งเลยเหรอ
อ๋อดังนั้นก็มีที่จอดนี่
น่าจะมีอีกชั้นหนึ่งเก็บอีกชั้นหนึ่ง
สำหรับพวก
ข้ามแดน ด่านน่าจะอยู่ตรงนี้ไหม เดี๋ยวพี่มนหาที่นั่งรอผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ครับ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ด่านอยู่ตรงนี้ที่รถเข้ามานี่